สวัสดีครับ เกตครับ มาอีกแล้วพ้อกันในเวลาสามโมงเช้าเก้านาฬิกา
สวัสดีค่ะ
มากับแม่ใหญ่เหมือนเดิมสองคน
มาสวัสดีค่ะ ตอนสวย
ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้นะครับ ใน YouTube ฤทธิชัย สุดอุ่นใน Facebook ก็ฤทธิชัย สุดอุ่นเนี่ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ยนะ
ๆ มาตอนสวยๆเหมือนเดิม
เดินงานได้พี่น้อง
ฝนตกลิ้นดีค่ะ
นอนบรรยากาศเป็นนอน
นอนเว้นดีปานยัง ทางบ้านพี่น้องก็คือสิตกคือกันอยู่ดอกเนาะ ไคแน่บ่ฮ้อนปานใด
อืม
ไต่กบไต่อึ่งคือสิได้หลายเนาะ
อืม
เห็ดก็ออกเพราะเห็ดบัดนี้ ทางบ้านพี่น้องก็คือสิคือกันอยู่ดอกเนาะหรือแฮ่งสิออกหลายบ่จากเห็ด
อืม
อยู่พี้กำลังออก
ผู้ใด <coughs> ขี้คร้านหาก็ไปซื้อกินเอาง่ายดี
<laughs> ไปหาอยู่มันบ่ได้ก็ซื้อกินคือเก่า
อืม
ผู้เพิ่นได้เพิ่นก็ได้หลายอยู่ จักหม้องจักดงมัน ผู้ไปหาบ่ได้ก็ซื้อคือเก่านั่นล่ะ
อืม
จับกบจับเขียดคือกัน ผู้ได้หลายก็ได้หลายหลาย ผู้ไปไต่บ่ได้ก็มี
หาวอีก นอนอยู่ก็หาว
ลุกออกมาจากบ่อนเดี๋ยวนี้หาวเดี๋ยวนี้ มาแต่มานั่งลง
อืม
เว้าไปพี่น้องก็จักได้ยินหรือบ่หรอก อยู่ไกลโทรศัพท์พะโล้
ได้ยินเสียงขึ้นแรงก็ได้ยินคือเก่า เนาะพี่น้องเนาะ
ฝนตกอากาศดีนอนหลาย
อืม
<laughs> เอิ้นปานใดก็ยังนอนอยู่คือเก่า นอนดีแรงฝนตก พัดลมก็บ่ได้เปิดเดะ
สองหาวแล้วพี่น้อง
มันได้เวลามันมันก็หาวคือเก่าหั้นล่ะ บัดแต่มานั่งมันก็หาวเวลามัน
อืม
มานั่งยามใดก็เวลามันยามนั้นล่ะหาวน่ะ
สองหาวล่ะ จักหน่อยก็สามหาวเหลือหาวเดียว สองหาวสามหาว
คือสิหว่านข้าวหว่านน้ำแล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำบ่ท่วมบ่ล่ะ แนมเบิ่งคืออันนี้แท้ หม้องใดก็ได้ แต่ว่าทางเรานี่คือสิบ่ท่วมดอก คือสิพอแต่เปียกแต่ซุ่มนี่ล่ะ
อืม มันหูจอยแจ๊ดเรื่องก่อน
หุงน้ำแกงให้นอกให้นาบ่
อืม
บ่ได้เมือนาบ่เห็น
ก็ถ่ายรูปมาลงอยู่นี้
บ่ได้เบิ่งซ้ำ
อืม
ปลาสิออกจากสาเบิ่งบ่เป็นแล้ว ผู้ใดอั่น มีสาอันนี้ มีปลา ไผมีสามีปลา น้ำฝนตกนี่ออกจากสาเบิ่งบ่เป็นแต่ว่าอยากอันนี้ก็ไปลัดเอาทางมันออก
อืม
<laughs> บ่หาแต่ไปตึกยาก
ใช้โทรศัพท์มาเบิ่ง
ฮะ
โทรศัพท์มาเบิ่งกดให้เบิ่ง
โทรศัพท์อิหยังอันนี้อยู่มันสิมีเสียง
อืม
โทรศัพท์แม่จักเป็นอิหยังดอก มัวมัว สีสีบ่แจ้งบ่แจ่ม
เป็นอิหยัง
เฮ็ดให้แม่ใหม่แหน่ ถ่ายรูปถ่ายนี่ก็ดำคือมึกอยู่บ่งาม กินข้าวเช้ากับหยังน้อพี่น้องมื้อนี้กินต้มกบบ่ ต้ม อั่น เขียดบ่ หรือต้มอึ่งบ่น้อ หรือแกงเห็ดบ่ สิแซ่บอยู่ดอกเนาะ
อืม
อั่นม่วนใดมานี่แซ่บเบิดซุอันเด้อพี่น้องคันได้กิน <laughs> โอ้ย นั่น มันสิหาแต่อันนี้อิหยัง ก็มานั่งพอทนพอคาว เอิ้นหามันขี้คร้านบ่แนวนี้ จักเป็นหยังล่ะโทรศัพท์แม่ก็ดาย สีหน้าจอบ่งาม ยามเปิดเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ดำคือมึก บ่แจ้งบ่ใส ไปกดถูกหม้องใดมันบุ
อืมในโทรศัพท์ลืมคุยกับพี่น้องเลย <laughs>
สร้าง สร้างซ่อมโทรทัศน์ โทรศัพท์ ปรับเปลี่ยน ฝนตกตกแนวนี้ ไปไร่ไปนาก็พอไปอยู่ดอก คันยามแดดแดดน่ะจั่งบ่เป็นตาไปร้อน งัวสิเอาไว้ไสล่ะหำ ฝนตกแนวนี้มีหม้องไว้บ่ โอ้ เสียงอิหยังน้อบัดทีนี้สิม้างออกซะบ่ จั่งแม่นเพิ่นคักน้อ เสียงกระรอก กระรอกร่อน <laughs> พู้น ว่าสิม้างเรือนออกพู้นตั่ว โตนอยู่สังกะสี อันต้านต้านอยู่ โอ้ย โอ้ย หาว หาวเอา หาวเอา ได้เวลาก็ได้ มื้อนี้มันสิรินอยู่จั่งซี้บ่จักแหล้วหำเอ้ย ตก ตกมาแล้วก็เอื้อนซั้นดอก จั่งบ่ <coughs> ยามคนไปหั้นไปนี่จั่งบ่ฝนก่อรำ ยามสิตกก็ตก ตกแล้วก็เอื้อน แต่ว่าอากาศดีแท้เดะนี่ ไปไสก็พอไป วานบ่ได้ตัดติบิเลย เฮ็ดจนค่ำ ได้ก็เฮ็ดงานแวบๆอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เห็นอยู่บ่พี่น้องเห็นเฮ็ดงานอยู่บ่น้อ จักเว้าหยัง
อืม
จักได้ยินหรือบ่ได้ยินแล้ว
ไม่ได้ยิน
เว้าสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะ ฝนตกก็ได้ ทางอื่นเพิ่นก็สิตกคือกันนั่นล่ะว่า ต้มเขียดน้อยมีแต่เขียดผู้ไปจับได้แต่ตัวผู้มัน <laughs> คุบคุบแล้วตัวแม่หลุดมือตัวใดแต่ตัวผู้บ่ น้ำแถวแถวเลาะวะเลาะบ้านนี่สิเต็มไร่นาอยู่ดอกคือหั้น โอ้ยหาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันหาวอยู่นี่ล่ะ สีเหลืองนี่ติดกัน ได้แกะออกเอา มันสิเลยแล้วบ่หำ พ่อไปเฮ็ดงาน
อืม
ว่าเมื่อน่ะ เฮ็ดงานจั่งใดคือสิเฮ็ดได้ฝนตกแรง
อืม
เฮ็ดในร่มบ่ ก่อบ่ ขาก็มีแต่ตุ่ม บ่อันนี้ซะก่อนนะ เอา
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การถ่ายคลิปหน่อยเลยครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ